<coughs> จะเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น โอ้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดงานบ้านโอ้ถูบ้านกวาดบ้านโอ้กว่าจะเสร็จหิวข้าวพอดี <laughs> เอ้ยหิวข้าวพอดีจ้ามื้อนี้มาข่อยสิรีวิวข่อยจะรีวิวทานส้มผักนี่เห็นไหมส้มผักที่ค่อยทำอ่าลงคลิปไปแล้วจ้ะเป็นนานแล้วจ้ะแช่แช่ตู้เย็นไว้ออกเปรี้ยวแล้วค่ะเนี่ยแค่หนึ่งวันก็เปรี้ยวแล้วค่ะเพราะมันมีน้ำซาวข้าวแต่วันนี้จะรีวิวทานอุ๊กรอบนี่ยังกรอบอยู่เลยนะคะพอมันเปรี้ยวเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แช่ช่องฟรีซไว้ก็ยังใสกรอบและไม่เน่าไม่บูดไม่เสียไม่ช้ำเนี่ยกะหล่ำจะไม่ช้ำก็ใส่น้ำซาวข้าวกะหล่ำจะไม่ช้ำจ้าน้ำซาวข้าวอ่ะดีมากเลยนี่มามีหยังอีกข่อยหิวข้าว <laughs> ข่อยหิวข้าวข่อยยืนกินเลยจ้ามื้อนี้ค่อยยืนค่ะค่อยยืนวันนี้ค่อยยืนกินค่ะ <laughs> ยืนกินจ้ามื้อนี้ยืนกินเอายับออกไปเป็นจังใดล่ะอ่ะยับออกไปเนี่ยจักหน่อยอืมเห็นแต่ข่อยนะบ่เห็นกับข้าวดอกจ้านี่เออแล้วมีปิ้งซีนค่ะปิ้งกระดูกหมูปิ้งหมูติดกระดูกคุณชายทำจ้ะอันเนี้ยอืมคุณชายหมักต้มไอ้หมักปิ้งให้อบจ้ะไม่ใช่ปิ้งอบเอานี่จ้ะมันมากเลยอ่ะแบบว่ามันติดมันอ่ะมันแบบไม่ต้องใส่น้ำมันมันออกเยอะหมูค่ะหมูติดมันหมูอย่างเงี้ยที่มันติดกระดูกอย่างเงี้ยราคาไม่แพงเราชอบซื้อมาไว้รับประทานเพราะราคาไม่แพงมากไม่เหมือนเนื้ออืมอืมกินกับส้มผักมันเข้ากันนะสดน้ำส้มผักก็เนี่ยอือหืออืมอือหือแซ่บไอบ่หายจากเทื่อก็เป็นจังซี่ล่ะ <coughs> นั่นเนาะกินปุ๊บไอปั๊บก็มันอร่อยกินปุ๊บปากเหลือมากๆเพราะมันมัน <laughs> อืมอืมอืมมันเป็นกระดูกอ่อนอืมอืมแล้วก็กับแจ่วบองกับส้มผักอืมนกโป๊ะแถมก็ เขาห่อนคอยหนาวอยู่ผู้เดียว อืม กระหล่ำเห็นไหมมันจะกรอบมาก อืม อืม อือหือ ชอบมาก อร่อยมาก ผักนี่กรอบมากเลยนะ อืมอืม น้ำซาวข้าว การถนอมอาหารแบบสมัย สมัยโบราณค่ะ สมัยแต่ก่อนสาวผู้ไทยเกิดมาสาวผู้ไทยก็เห็นแล้ว แม่พาทำ ทำผักดองด้วยน้ำซาวข้าว ทำ ทำตอนเช้าตอนเย็นก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเปรี้ยว เร็วมาก และอากาศช่วงนี้มันไม่ไม่ร้อนมาก ไม่ไม่หนาวมาก พอดีทำผักดอง อืม อืม แซ่บ อืม อืม หนึ่งหัวได้ตั้งเยอะ อืมอืม ข้าวเหนียวหนึ่งปั้น หมูก็พอดีอร่อย ไม่เหนียว อืม ไม่เหนียวคุณชายเวลาเขาหมัก เขาจะใส่น้ำมันลงไปด้วยนิดหน่อย มันจะทำให้หมูนิ่มมั้ง ตอนที่แกหมัก ก็จะใส่น้ำมันลงไปแต่สาวผู้ไทยไปเติมใส่นมลงไปนิดหน่อย <laughs> เวลาอบออกมาหมูก็ไม่ไม่แข็ง อร่อย อันนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอันเดียวกันเนอะสาวผู้ไทยทานข้าวนี่บ่ายสามโมง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ทานข้าวบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ เช้าเที่ยง อันเดียวกัน อืม แซ่บ ถ้าใครไม่ชอบทานเปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวจะออกเปรี้ยวนิดนึง บางคน ทำเช้าทานเย็นได้เลย อยู่เมืองนอกเมืองนาจะกินอะไรจะทำอะไรทำกินเองค่ะ เราไม่ค่อยไปร้านอาหารนะ เพราะว่า มันไม่ถูกปากเราบางที <laughs> ร้านอาหารบางที ทำอร่อยไม่ได้เสียดาย เงินเลย แต่บางทีไม่อร่อยเราก็ ไม่ work สองคนตายายจะไม่นิยมรับประทานอาหารนอกบ้าน จะชอบทำอาหารทานเอง ซะมากกว่า ไม่มีวันอะไรพิเศษ วันเกิดวันอะไรก็ ปีเมาะปีใหม่ ทำอาหารทานเอง <laughs> นอกจากมีแขกบ้าน มีแขกมาหาอะไรเงี้ย พากันไปเที่ยวอะไรเงี้ยโอเค ทั้งสองคนตายายชอบทำอาหารทานเอง ถูกปากคนทำถูกใจคนกิน <laughs> แจ่วบองพันปีข่อย จำจำ อร่อย อืม ตำทีได้ ได้กินเป็นเดือน <laughs> แซ่บ อืม โอเคค่ะ ไป ซดน้ำก่อน ลงคลิปละ เมนูนี้ก็ สุดยอดจ้ะ อร่อยจริงๆชอบ ยกโป๊ะแถมก้อยเฮดัว เจอกันคลิปต่อไป